สนมบอกว่าลูกไปถามเขาว่าเขาได้ยินเสียงลูกที่ไหนถึงกล้าไปคอมเมนต์ว่าเสียงของลูกไม่ชัดจริงก็มันบ้า เลยน้องหนม ลูกก็ชวนเขามาที่นี่มาคุยกัน เออใครล่ะหนมมันช่างกล้าพูดว่าได้ยินเสียงลูกแม่ มันมาฟังคลิปนั้นเหรอที่แม่เอาคลิปของหนมมาเปิดแล้วเขาบอกว่าสวยสวยเขาโซมอันนั้นเขาโซมอันที่คนมาฟังมันก็ หูมันเพี้ยนนะ บอกมันไปแคะขี้หูมันหน่อย อีนี่นะ ไม่รู้แหละใคร ลูกก็ชวนเขามาที่นี่มาคุยกันเอ้ย สันดานเหมือนกันนั่นแหละไม่ต้องนั่นแหละลูกถ้ามันไม่ชัดเจนก็บอกมันมาหาแม่นี่ เดี๋ยวจะถามมันนี่มึงมีอะไรกับลูกกูว่ามึงได้ยินเสียงลูกกูว่าไม่ชัดไม่เชิด ยี่อ่ะ มึงเอาจากไหนมาว่ามึงได้ยินเสียงลูกกูทั้งที่ไม่ได้มีเสียงหาอะไรลูกกูไม่ได้เอ่ยอะไรเลย เออในคลิปมีไหมล่ะมีแต่คลิปตอนหนึ่งที่เขาไปตลาดคนขายของเขาชมลูกกูว่าลูกกูสวยสวยสวย เออ อีบ้า โอ้ยมันจะกล้าหรือน้องหนมมันหมาเห่านะ หมาเห่านะเก่ง ไม่หมูพูดถึงพี่ตุ๋ยหมูพูดถึงอีที่มันว่ามันได้ยินเสียงลูกหนมนั่นแหละ มึงโรคจิตหรือเปล่าอีสัตว์ เออกูไม่รู้ว่าใครละว่าลูกกูใครอยากรับก็รับไปถ้ามีปัญหามึงก็มาหากูมึงบอกว่าได้ยินเสียงลูกกูอยู่ไหนเสียงลูกกูพูดไม่ชัดพูดไม่ชัด ว่าสนมพูดไม่ชัดมึงไปได้ยินมาจากไหน ฮะ แค่คลิปกูเอามาเปิดนั่นเหรอที่เขาชมลูกกูสวยสวยสวย หัวข้อหนมนี่แหละไม่อยากออกจากบ้านหัวข้อเขา แต่พวกอยู่ในตลาดเขาขายของ เขาเห็นเขาบอกอุ้ยสวยสวยสวยเขาชมค่ะ ไม่ใช่เสียงลูกกูค่ะเอ้ยอีบ้าใส่ร้ายกันรักคุณแม่จังเลยค่ะโอ้ยจ่าหนมไม่คือเราเอาความจริงมาพูดไงไม่ต้องไปใส่ร้ายก็สันดานเหมือนกันมันจึงไปอยู่ด้วยกันแล้วมันใส่ร้ายได้ไงอีไหนมันพูดมึงมาได้นะอีสัตว์ เออ มึงอย่ามุดนะ มุดส้นตีนนั่นไปหาคนนั้นคนนี้นะอีเหี้ย เออเย็นนี้ลูกสาวมาเอาอาหารที่บ้านพี่ก็เลยยุ่งนิดนึงโอ้ไม่เป็นไรพี่ตุ๋ยเรารู้เออ มึงมาฟังกูนะอีสัตว์ไหนที่มึงบอกว่ามึงได้ยินเสียงลูกกูพูดไม่ชัดว่าลูกสนมกูนี่พูดไม่ชัดอีสัตว์ มึงไปฟังคลิปอันที่นะเขาบอกว่า หัวข้อบอกว่านี่แหละไม่อยากออกบ้านนะ ออกไปตลาดรู้ไหมเขาก็ว่าสวยสวยสวยอันนั้นพวกขายของ เฮ้ยมึงโรคจิตขนาดนั้นเลยอีสัตว์ที่มึงไปคบอีหมาน่ะอีเหี้ย สัตว์ ก็เลวระยำตำบอลจริงๆอีสัตว์แก่แล้วไม่รู้จักให้เขานับถืออยู่ดีๆไม่เป็นหาเรื่องหาราวเออหิวแสงเหรอ เหี้ย ยิ้มแป้นเลยหวีเอาจริงลูกหนม ถ้ามันเร็วแคปไว้นะถ้ามันบอกว่ามันไม่อันนั้นน่ะอีเหี้ยนี่หลักฐานเอาไว้หนม ไม่ได้ อ่านว่าได้ยินเสียงเขาอ่านพูดไม่ชัดว่าซั่นมันพ่อมึงสิมึงไปได้ยินตรงไหนที่เขาเอ่ยอันนั้นเขาไปตลาดพวกขายของเขาชมค่ะ เออ เหี้ย ก็เลยโง่จริงๆนะแก่แล้วสมองฟั่นเฟือนก็อยู่บ้านดีๆนะ เหี้ยเลวลูกแคปไว้ค่ะเออแคปไว้เลยอีสัตว์นี่เลวระยำจริงๆถึงได้ไปอยู่กับมันได้ก็สมน้ำหน้านะที่มันใส่แล้วก็ร้องไห้มากี่ครั้งสัตว์อ่ะต่อต่อต่อ เอ้าจ่าเหินที่หมูพูดถึงอีตอแหลหลอกขายของให้มดอยู่ตอนนี้ใช่ไหม เออใช่ ก็อีขายของนั่นแหละไอ้จ่าอีสัตว์นี่น่ะมึงมีปัญหามึงอย่างมันเรื่องกับกูมึงมามึงมา กูพร้อมบวกนะอีสัตว์แก่เนี่ย อีสัตว์มาใส่ร้ายลูกกูว่าลูกกูพูดไม่ชัดเหี้ยเลว เออ ลูกกูพูดไม่ชัดอย่างไรมึงได้ยินตอนไหนอีสัตว์ มึงเก่งมึงมาปะทะกับกูได้นะอีเหี้ยอีสารเลวชาติชั่วถึงว่ามึงกิจการมึงขายเหี้ยอะไรก็ไม่ขึ้นไง กิจการมึงถึงไม่รุ่งไงอีห่ารากมึง เออ มึงนี่ตอแหลจริงๆนะ เออ สวัสดีครับพี่จ๋าเออ เหี้ยไม่พักนะมึงเนี่ย เก่งมึงก็มาหากูเลยมึงมาเคลียร์กับกูนี่กูจะถามมึงมึงขึ้นมาได้นะอีแก่ อีสัตว์อีส้นตีนหมาแตกนี่ กูจะถามมึงมึงเอาตรงไหนที่ว่ามึงได้ยินเสียงลูกสาวว่าลูกสาวกูพูดไม่ชัดสนมเนี่ย พ่อมึงสั่งสอนมาแบบไหน มึงแก่แล้วมึงยังมาใส่ร้ายอ่ะนั่นน่ะรุ่นลูกมึงเหรอ หีมึงน่ะหมอยเต็มอันนั้นน่ะนั่นแล้วน่ะงอกเต็มแล้วน่ะอีสัตว์กูว่าเผลอๆไม่มีนะมันร่วงหมดแล้วเพราะมึงแก่ ละเลยเลยวาวุ่นเหรอแตดมึงไม่ทำงานเหรอเออหีไม่ทำงานเหรอมึงจะวาวุ่นใส่ร้ายแม้กระทั่งรุ่นลูก อีเลวระยำอีห่ารากไส้ เออ และอีหมาเหมือนกันอีสัตว์ซลี่เนี่ย อีหมาเอออีห้าเออบักฮากเนี่ย แปลงเพศมาแล้วอยากเป็นผู้หญิง และหีปลอมมึงไม่ work เหรอไม่ทำงานเหรอเม็ดแตกก็ไม่ทำงานเหรอเออลืมไปเม็ดแตกมึงไม่มี เนอะเขาผ่าตัดให้มึงไปผิดตรงไหนนะถึงว่าวาวุ่นได้ขนาดนี้ เออกัดชาวบ้านไปทั่วมึงนี่สมกันจริงๆนะคืออีแก่ลากไส้นี่ว่าลูกกูพูดไม่ชัดว่าสนมลูกกูพูดไม่ชัด อีสัตว์มันก็ขึ้นมากับกูสิมาใส่กับกูเหี้ย เออใส่เต็มเม็ดละ เอา เออสวัสดีจ้าอ๋ออีขายหมี่5 ซอง 4,000นั่นเหรอเออจะตัดไปลงซ่องเออตัดเลยหนมแม่เอามาเนี่ยเออน้องหนมหมี่อะไรพี่จ๋าเห็นไหมกรณีของน้องมดน้องก็เหมือนของพี่ไปเลยมี ดังจ่าเหิน 5 ซอง 4,000 บาท เออ แบบนี้นี่เองมันเลยเข้าใจกัน ถูก พี่ตุ๋ยจ๋าฟังอยู่ มือไม่ว่างพิมพ์ ได้ยินเสียงใครว่าน้องสาวเราพูดไม่ชัด คุณแม่พอแล้วค่ะ เออ อีห่านี่อยู่ดีไม่เป็นฟาดหีฟาดหางใส่มึงนะ อีสัตว์ แก่แล้วหีไม่ทำงานวาวุ่นเหรอ เออ อยู่ให้มันเป็นสิ ให้เขานับถือสิ อย่ามาหาเรื่องเด็กสิ ว่าเขาพูดไม่ชัด ไม่ชัด ไม่ชัดบัดพ่อมึงเหรอ เอาสิ มึงกับกูมาด่ากัน ใครจะซัดก่อน เอาสิ มาสิ มึงไม่ต้องไปว่าลูกกูหรอก มึงมาว่าแม่มันนี่ มานี่ เหี้ย เลวระยำตำบอนนะ อีห่าราก ถึงว่ามึงขายของไม่เจริญไง อีสัตว์ เออ ตั้งแต่อันนี้แม่ปกป้องลูกแล้วนะ แบบเลยนะ เออ จะบอกว่าลูกทิพย์หรือไม่ลูกทิพย์ แต่เขาก็นับถือกู เออ อีสัตว์ มีมึงอะ มีใครนับถือมึงบ้างนะ อีแก่รากไส้ แล้วก็บักกะเทยควายเหมือนกัน เออ ไปตัดว่ามีหีปลอมมา หีไม่ทำงานเหรอ หีไม่เวิร์กแล้วเหรอ เลยว้าวุ่นขนาดนี้ อายไหมล่ะ อุ้ย เป็นมิสว่าซั่น เออ อยากเป็นมิจฉาชีพเหรอ เงินจะซื้อข้าวยัดใส่ปากยังไม่มี จะไปอยู่เยอรมันเหรอ มีปัญญาเหรอ ขนาดไปประเทศจีนยังไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แม่มันยังข้ามไปผิดกฎหมาย เออ โจรข้ามชาติ <laughs> แต่อะไรอีก หูเป็นหีเหรออีสัตว์ หาเกาะคนโอนไวขอแดกทางอ้อมส้นตีน ใช่ อีบ้านั้นแหละจะที่มันว่าน้องเรา ว่า เออ อีเหี้ย เลวไม่พักนะพวกมึงนี่ เก่งกูบอกเลย เอามาเลย ไปลากมาเลยนะ ขึ้นพร้อมกับกู มึงอย่าร้องไห้นะ ก็ขึ้นซัดกับกูน่ะนะ อีสัตว์ เออ ไม่เหรอ อีหมาร้องไห้กี่ครั้ง มึงกับมันร้องไห้กี่ครั้ง อีสัตว์ ส้นตีนยัดใส่ปากน่ะ แก่ก็อยู่ส่วนแก่ อย่ามาใส่ร้ายเด็ก อย่ามาหาเรื่องเขา อยู่ให้เป็นบ้างสิ ให้เขานับถือสิ อีห่ารากมึงเอ้ย กูยิ่งด่าคนไม่เป็น เออ คิดว่ากูกลัวเหรอ เออ สัตว์ มา ต่อ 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 มีอะไรไหม ขอบคุณค่ะคุณแม่ พี่จ๋า พี่ตุ๋ย คลิปข้างบนก็เดือด ข้างล่างก็ดุดัน <laughs> ไม่ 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 อันนั้น อันนี้เดี๋ยว เปิดต่อ เปิดต่อ รู้พี่เป็นสามีมัน ใครจะเอามันเย็ดเหรอ ก็ถามพี่นั่นแหละ
ไม่ แต่มีไฟเขารับเหรอ
อ้าว แต่พี่ก็ยังเอามันเป็นเมีย อีแก่ที่มันทำว่าให้ลูกหนมเนี่ย ว่าพูดไม่ชัดนะ หลังบ้านมึงประวัติมึงก็ไม่เบานะ อีสัตว์ นะ ถึงพวกมึงได้ไปอยู่กองกันไง อีเหี้ย เอ้ย พูดเป็นอันนั้นกูเชื่ออยู่ว่ามึงตอแหลจริงๆ อีเหี้ย ทุ่มเท อ๋อ คนที่ขายหมี่เบตงจะเอาเงินไปรักษาหมาเหรอคะ คุณจ่าเหิน เอาทุ่มเท เอาทุ่มเท ทำไมเธอ อันนะ รู้ดีจังทุ่มเท เอา จริงเหรอนี่ หมูไม่รู้นะเนี่ย ทุ่มเท อ๋อ คนที่ขายหมี่เบตงจะเอาเงินไปรักษาหมาเหรอคะ คุณจ่าเหิน เอ้า ไปรู้มาจากไหน ทำไมหมูตกข่าว หืม ทุ่มเท สวัสดีคุณทุ่มเทจริงเหรอคะคุณแม่ ทุ่มเทใช่คนเดียวกัน เหรอ โอ้ใช่ทุ่มเทใช่คนเดียวกันเหรอ สวัสดีค่ะคุณเด็กคนนี้ตัวเสี้ยมหลายคนหลังบ้าน เอ้า โอ้อีห่าอีห่าแก่นี่ก็ไม่ธรรมดานี่เดี๋ยวมึงตายหายทางไลฟ์สดนะอีแก่หานี่นะ อุ๊ยอีสัตว์นี่เลวระยำจริงๆกูอยากกับมึงกับอยากใส่กันอยู่นะอีสัตว์นี่นะ เออเสิร์ฟคุณทุ่มเทค่ะ หัวหน้าบ้านทำตัวเป็นแอปเบลอุ๊ย อุ๊ยขอบคุณคุณทุ่มเท เออ อ๋อเอาแล้วเอาแล้วน่าทุ่มเท เออ หลังบ้านนี่เสี้ยมเก่งนะอีสัตว์ เออ คุณทุ่มเท <laughs> คุณทุ่มเทก็มาคนอะไรก็มาเอาดีๆเอาดีๆเสี้ยมเออเหี้ยไม่พัก เสี้ยมหลายคนนะอีสัตว์นี่ กูอยากกับมึงอยู่นะมาสิมาตัวกับตัวกับกูสิอีแก่นี่มึงต้องกล้าพูดให้ลูกกูว่าลูกกูพูดไม่ชัด เออเออมึงบอกว่าลูกกูพูดไม่ชัดไปได้ยินมาจากไหนมึงเอาหลักฐานมาด้วยอย่าพูดเปล่าๆอีสัตว์มึงนี่ไปอยู่กับอีหมาเนี่ยมึงก็สันดานเหมือนกันเลยนะอีหาลากไส้มึง อีหามึงเอ้ยแก่อยู่ก็อยู่ส่วนแก่สิ เออจะมาหาเรื่องรุ่นลูกมึงเหรออีหาลาก แก่แล้วหีวาวุ่นเหรอหีไม่ทำงานเหรอแต่ไม่ทำงานเหรออีสัตว์ เออยิ่งด่าไปเอ้าซิกุกะซิซุกะมาอีกแล้วเออวันนี้เขาหยุดนะเออ ลืมไปเออ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนดุดันนะคุณนะวันนี้นะ วันนี้ตัวเสี้ยมหลายคนหลังบ้านเออ เหี้ย ตอแหลพูดโอ้โหอยู่นะซองพอหน้าบ้านทำตัวเป็นแอปเบลใช่ได้ยินมาแว่วๆอยู่นะทุ่มเทเอาเดวเอาเดวคุณทุ่มเท อ่า งานงอกอีสัตว์ปากดีนะโอ้ยจ่าเหินถูกต้อง มีเบตงอะไรอีกน้องตามไม่ทันแล้วซีสุกะ <laughs> ลองไปถามคุณสมเจตเขาเคยรู้จักกันดีเอ้าจริงเหรอทุ่มเทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจตตอนนี้เขาไม่อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวจะไปถามพี่เจตนะนี่ทุ่มเทเขาลองไปถามคุณสมเจตเขาเคยรู้จักกันดีเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาพี่เจตมาเอาพี่เจตทุ่มเทบอกให้ไปถามพี่เจตจริงเหรอ แอปตอแหล อีเซียมหัวงอกเออเอาแล้วเอาแล้วเสิร์ฟคุณทุ่มเทอีกเอาพี่เจต <laughs> เอา พอทุ่มเทมาพี่เจตก็มาแล้ว น่ารักเออทุ่มเทน่ารักมาก จุ๊บจุ๊บหน่อย <laughs> ทุ่มเท เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทุ่มเทอย่าว่าจะสืบ ประวัติอยู่เห็นมันเงียบเงียบไม่อยากยุ่งเสือกปากดีเอาละเม้นมารัวๆแล้วเอาดีๆ เออ มาใส่ร้ายลูกหนุ่มฉันน่ะเฮ้ย เออ ทุ่มเทจะว่าจะสืบอันนี้อ่านแล้วอ่านแล้วเฮียวิภาอีหาลากไส้นี้แกก็อยู่ส่วนแก่สิดูผมมึงสิจนหงอกหมดแล้วอีสัตว์สวัสดีพี่รักสวัสดี สมเกียรติมานี่ก่อนนะอ้าวทุ่มเท ทุ่มเท ใครใครอ่านพี่ตกข่าวเป็นระยะ <laughs> ระยะสะดวกพี่ <laughs> พี่ตุ๋ยเอางานเข้าพี่เจตมาเล่าให้ฟังหน่อยสิพี่เจตมาเล่าให้ฟังหน่อยอยากจะรู้ตอนนี้เดาต่อไป <laughs> แพนโด สงสัยทุ่มเทเป็นเพื่อนแพนโดใช่ไหม เออเรารู้นะ เรารู้นะแพนโด ทุ่มเทเป็นเพื่อนนั่นนั่นน่ะแพนโดใช่ไหม เออสวัสดีพี่รักวันนี้พี่รักโอ้ยพี่รักซื้อหวยหรือเปล่า72นะ72 72เราชอบนะ เพราะวันนี้เราก็ยังนอนตอนเย็นบ้านหมูหมูนอนฝันเห็นงู อืม พี่แพนโดหมีเบตงอะไรน้องตกข่าวเอออันนี้อะไรอะไรอะไรเออ พี่รักซื้อหวยตัวไหนคะงวดนี้ ไม่ได้ไปซื้อกับอีหมาใช่ไหม <laughs> หลอนเป็นพักๆเหรอพี่ตุ้ย <laughs> พี่เจอยู่ไหน ทุ่มเท ทุ่มเทน้องสุสิกะโอ อยู่ที่นี่ร้อน เดี๋ยวขอบคุณนะสมเกียรติไปร่วมสนุกเมื่อคืนได้รางวัล300 บาทสนุกมากเหนื่อยด้วย <laughs> เฮ้ยจ้ะอ้าวหมู อะไร อ้าวหมู พี่ซื้อ73เอ้า พี่หมูไม่รู้ล่ะ มันคือไม่รู้ช่วงนี้หมูก็ฝันเห็นแต่งูมากนะพี่ จะได้ผัวใหม่อีกเหรอเนี่ย อ่ะ ได้ทั้งผัวทั้งเมียแล้วแบบนี้ เออ น้องพาแม่ไปตลาดมาเหมือนกัน โอ้ทุ่มเทอย่าพึ่งหนีสิเออนานพี่เจตบอกแล้ว ทุ่มเทอย่าพึ่งหนี พี่เจตหนีไปก่อน <laughs> พี่เจตหนีไปก่อน <laughs> ทุ่มเทมามาหนมหนม เห็นแต่หมูบ่นพร่ำเพอใครว่าสนม อ๋อ อีห่างงอกหัวขาวไงมันว่าให้ลูกหนมว่าพูดไม่ซัดบ้านพ่อพูดไม่ซัดมึงเอากับกูไหมมึงบอกว่าลูกกูพูดไม่ซัดมาด่ากับแม่มันไหมซัดเจ๋งนะกูบอกเผลอๆมึงตายคาไลเลยนะอีสัตว์อีเหี้ยเออ ปล่อยทุ่มเทไป แต่พี่เกียรติเรามีเรื่องต้องคุยกันนะ <laughs> เออ งูคือศัตรูหมูน้อย เออ <laughs> เขาบอกว่าโชคนะ อ้าว คนนั้นจะมาคนนี้จะหนีอะไร <laughs> วุ่นเขารู้ว่าพี่เลือกมาทางหมูเขาเลยไม่มายุ่งพี่ก็ไม่ได้ซื้อกับเขาโอ้อุ้ยพี่อย่าไปซื้อกับมันขนาดเขาถูกอะ2 เดือนถึงได้พี่พี่รักอย่านะไปซื้อที่อื่นดีกว่า ถูกแล้วก็ได้ปุ๊บเลยนะพี่รัก <laughs> มาคอมเมนต์อีกได้นะ ทุ่มเท มาสิ ประวัติอีเหี้ยนี่น่ะ พี่มีเรื่องหวยกับเขาแต่ไม่พูดถึงหรอก ปล่อยให้เขาเป็นคนดีต่อไป <laughs> ทุ่มเท มาทันที ขอบคุณค่ะ คุณทุ่มเท อ้าว ทุ่มเท ทุ่มเทจ๋า อ้าว ยังไงอะ มาทิ่มขี้แค่นี้เหรอ ไอ้ทุ่มเท อีทุ่มเท ไม่รู้นะ จะทุ่มเทแค่ไหนก็ทุ่มมาเลยนะ ตอนนี้ว่างอยู่ มาเล่าเรื่องอีหัวขาวหงอกนี่มันใส่ร้ายลูกหมูนี่ว่าพูดไม่ชัดบ้านพ่อมึงเหรอ มึงมีหลักฐานอะไรมึงเอามา แต่ถ้ากูบอกเลยที่ลูกกูหัวข้อว่า อันนี้แหละไม่อยากออกบ้าน คือเขาไปตลาด พวกที่ว่าเขาเป็นแม่ค้า เขาเห็นเขาก็อุ้ยสวยสวย มึงหัวฝาดเลย อีแก่ อีห่าลากไส้ส้นตีนน่ะ ยัดใส่ปากตายห่า อีห่าเนี่ย พี่รักฝากเอาซื้อแล้วถูกหรือคะ แต่หมูชอบนะเลข 7232 พี่ หืม แพนโดบอกว่าอะไร พี่บดาแกเป็นคนรักสัตว์ อย่าไปว่าแกเลย เอ้า จริงเหรอ พี่ไม่รู้อะไรบ้างเลย เอ้า พี่ตุ๋ย รู้สึกเป็นที่รักมาก บุยบุย เต็มบุญเยอะ แต้มบุญเยอะเพื่อน ไม่หรอก ก่อนคุณจะว่าใครคุณอย่ามั่วสิ ไปอยู่กับอีหมาเห็นไหมล่ะ ว่าเป็นคนนั้นคนนี้มันมีหลักฐานไหมล่ะอีสัตว์นี่ ไม่มันมั่วทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรเลยศักยภาพไม่มีเลย แล้วคุณจะมาใส่ร้ายลูกฉัน เออ ว่าพูดไม่ชัด คุณมีหลักฐานไหม เออ อีสัตว์เซอรี่ไงคะ เออ โอ้โอเค โอเค ไม่ใช่สนมเอกแต่อย่างอื่น รักหมาไงหมูน้อย เออ หมาก็หมาขี้เลื้อน เออ หมาขี้เลื้อน หมาขี้เลื้อนนะ ถึงจะเป็นหมาขี้เลื้อน ถ้านิสัยดีนะ เขายิ่งรักนะ เขายิ่งเอามาดูแลนะ ไม่เห็นเหรอ แต่นี่หมาขี้เลื้อนไม่พอ สันดานนี่ขี้เลื้อนอีกนะ อ่ะ ระยำทุ่มเทเป็นใครวะ ใครอยากรู้เลย อยากรู้อะไร ทุ่มเทเป็นใครวะ พี่เจสืบทุ่มเทให้หน่อย อยากคุยด้วย อย่าพอจะรู้แล้วล่ะ ใครทุ่มเท เออ นี่ชัดเจนนะเนี่ย เดี๋ยวจะอันนั้นนะ ทุ่มเทเข้ามาเม้นอยู่เนี่ย อยู่ไหน ทุ่มเท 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 เดี๋ยวนี้ทุ่มเทมาแบบว่า อ๋อ คนที่ขายหมี่เบตงจะเอาเงินไปรักษาหมาเหรอคะ คุณจ่าเหิน นี่ไง เอาจริงเหรอนี่ ไม่จริงเหรอนี่ เรื่องนี้จริงเหรอเนี่ย ให้200มาแสดงตนด่วนไปดู <laughs> <chuckles> อานาแพนโดทุ่มเทนี้เป็นเพื่อนแพนโดใช่ไหม ใช่ไหม พี่หมูนอนดึกโอ้พี่หมูว่านั่นนั่น จีสุกะ พี่เพิ่งตื่นนอนตอน2 ทุ่มบ้านพี่ นอนทั้งวันเออไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้ว่าจะออกไปตอนสามี เลิกงานมาตอนบ่าย 3เรียกว่าจะไปช้อปปิ้งอีกนะ ไปมาแล้วฝนตกโอ้ยิ่งขี้เกียจเลยเอานอนต่อ แต่พออ่าน่ะเย็นๆมาดินเนอร์ผัวก็ชวนออกไปกินข้าวโอ้ไม่ฝนตกขี้เกียจค่ะ พี่เจดน่าจะคนใกล้ตัวกูนี่แหละรู้เยอะเหมือนกัน เอ้า ใครอีกเนาะ บ้านทำตัวเป็นแอ๊บแบ๊วเออใครเนาะแบบนี้เนาะแพนโดหรือเปล่า พี่เจดแพนโดหรือเปล่า ใช่เปล่าแพนโด ฮะ พี่หมูน้อยเออใช่ชิซุกะพี่นอนดึกวันนี้ไม่ดึกไม่ได้นอนดึกนะชิซุกะพี่นอนตอนเช้าค่ะ <giggles> เขาบอกว่านอนดึกไม่ดีพี่นอนตอนเช้าเลยค่ะ เออพี่เจเขาบอก น่าจะคนใกล้ตัวกูนี่แหละรู้เยอะเหมือนกัน โอ้จ่าเกือบบล็อกทุ่มเทแล้วเมื่อกี้โอ้ ไอ้จ่า อย่าพึ่ง <chuckles> เดี๋ยวทุ่มเทเขาอะมาเม้นดีๆให้เรารู้สันดานอีเหี้ยนี่เอ้าพี่เจดมาละ
สวัสดีสวัสดีใครวะอีทุ่มเทมึงออกมาดิเหี้ย
สวัสดีพี่เจด
แล้วมาให้ถามกูแล้วมาให้ถามกู
สวัสดี
สวัสดีหมูน้อยอีทุ่มเทมันคือใครเนี่ยแล้วมาให้ถามกู มาให้ถามกูแล้วกูเป็นคนปากไวด้วยนะเดี๋ยวกูตอบก็เป็นเรื่อง
เออ
ว่าเป็นใครวะอีทุ่มเทเหี้ย แล้วให้มาถามกูด้วย สนมเอกบอกว่าอะไรอะพี่เจตเคยมีประเด็นกับหมีด้วยนะครับเอามีเคยมีครั้งนึงมีแบบไร้สาระมีแบบไร้สาระไม่มีสาระคือเราก็ไม่อยากเราไม่อยากอะไรหรอก
เออ เออ
แต่พยายามก็แล้วแต่บอกพยายามแล้วแต่เนี่ยเวลาหลังบ้านเนี่ยหลังบ้านน่ะมันเละเทะแล้วว่าหน้าบ้านน่ะชอบทำตัวใส่ซื่อบางทีเรากูว่าบางทีเรากูเกลียดนะกูบางทีแต่มันไม่ใช่เรื่องมันก็เป็นปัญหาของเขาไงไม่ใช่ปัญหาของเราเออถ้าไม่เลอะเทอะมากเราก็จะไม่ เราก็จะไม่ยุ่งไม่มาพาดพิงถึงเราเราก็ไม่ยุ่งอ่ะ เราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่ง
อืม
เราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่งเพราะว่าถ้ามันพาดพิงถึงเรา
ไม่มาใส่ร้ายลูกสาวฉันว่าลูกสาวฉันน่ะพูดไม่
แต่ บางทีดูการเม้นดูการพิมพ์หน้าบ้านกับการใช้ชีวิตหลังบ้านการคุยหลังบ้านมันคนละเรื่องไงบางทีเราก็บางทีเราเห็นเราก็แบบ
อ๋อ
อะไรวะเป็นไปได้
มันตอแหล
เป็นไปได้บางทีก็เป็นไปได้อะคือว่าการกระทำบางทีมันต้อง
ไม่แพนโด แพนโด
ให้เรา
เออ
จะไม่พูดเราจะไม่พูดมากแต่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่จะขึ้นมาเคลียร์
แพนโดเรารู้อยู่ว่าแพนโดคนเดียวแต่เราต้องเป็นเพื่อน
แต่ขึ้นมานี่จะขึ้นมาเคลียร์กับ
<unintelligible> ทิ้งระเบิดให้พี่
มาเคลียร์กับอีทุ่มเทอีทุ่มเทดิ
แล้วก็
อีทุ่มเทมึงนี่รู้มึงก็รู้เยอะเหมือนกันอีเหี้ยอีทุ่มเทแล้วแต่มาให้มาถามกูด้วยสัตว์ ใครวะให้มาถามกูอีก ไม่ตอบแล้วกันไม่ตอบ
เออ ว่า เพื่อนแพนโดจำศีลช่วงนี้หนาว โอ้แพนโด สงสัยเพื่อนแพนโดแน่นอนแหละแพนโด เหี้ยไอ้จ่า
ชิซุกะบอกว่าทิ้งระเบิดที่เกิดแล้วก็ไป
อย่าใจเลย
ใช่ใช่ใช่ชิซุกะ
ลองดูที่บล็อกสิ
อีทุ่มเทมาทิ้งระเบิดให้กูแล้วก็ไปจ้อยเลยเหี้ยพอกูโผล่มาบอกสนเจตมาไปละเหี้ยหนีก่อนเหี้ยหนีไปไหนมาอยู่ก่อน
อืม
เหี้ยเอ้ย
แพนโดตัวเดียวเลย
พอกูมาบอกสนเจตมาหนีก่อนเหี้ย
เออ
ทีแรกกูอยู่ TikTok กูเปิด TikTok อยู่โทรศัพท์กูกำลังสั่งของอะไร TikTok อยู่แล้วกูก็เบาเสียงอ่ะกูเบาเสียงไอ้นี่ไงเบาเสียงไอ้แท็บเล็ตกูเปิดช่องมึงไว้อยู่ได้ยินมึงอ่านพอดีแหละเอาพออ่านในคลิปหายมีกูด้วยอย่าทุ่มเทกูก็เลยโผล่มาเนี่ยเหี้ยกูเปิดฟังอยู่
<laughs> เออพี่ไม่มีอวตารพี่คงบอกว่าทุ่มเทมามาเดี๋ยวหาทุนการศึกษาให้ <chuckles> แพนโดทิ้งระเบิดให้พี่เจนแล้วก็ไปเออมันเสียในคลิปน้อนอีบ้าเขาพูดไม่ใช่น้องหนมพูดอีเออใช่คนขายเขาบอกว่าหัวข้อของสนมบอกว่านี่แหละการที่หนมไม่อยากออกจากบ้านแล้วเขาไปตลาดเวียดนามเขาไปเที่ยว เออแล้วคนที่ขายของเขาเห็นสนมลูกสาวหมูสวยเขาว่าสวยสวยสวยคนเวียดนามเขาบอกว่าสวยสวยสวยเขาพูดไม่ชัดน่ะ มึงได้ยินไหมอีแก่ลากไส้
เปลี่ยนพฤติกรรมกันบ้างเออเรื่องจริงนะอ่ะไหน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 
มึงใส่ร้ายลูกกู
ไหนไหนอีทุ่มเทก็มาอีทุ่มเทก็มาโยนขี้มาให้กูทิ้งระเบิดมาให้กูแล้วก็เนี่ยจริงๆนะเราก็ไม่ได้พลาดพิงถึงใครหรอกคือเปลี่ยนพฤติกรรมกันบ้างเถอะหน้าบ้านหลังบ้านอ่ะเปลี่ยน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 กันบ้างเถอะคือบางทีคนไม่รู้ก็โอเคดูเหมือนเป็นคนดีดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ใส่ซื่อบริสุทธิ์เปลี่ยนเปลี่ยนกันเปลี่ยนเปลี่ยนกันบ้างเถอะไอ้คนที่เขาเห็นแล้วเขารู้เยอะแยะคนที่เขารู้พฤติกรรมเยอะแยะเขาเห็นแล้วเขาดูทุเรศเขาก็ไลน์มาหากูมันดูทุเรศเออเปลี่ยนเปลี่ยนกันบ้างพฤติกรรมอ่ะหน้าบ้านโอ้โหใส่ซื่อบริสุทธิ์แอปแล้วแต่หลังบ้านนี่
อืม อืม อืม
ไม่อยากไม่เอาเราจะไม่
เออ
คือไม่พาดพิงถึงเราเราก็ไม่พาดพิงถึงใครไงเราจะไม่พาดพิงถึงใครแต่อีทุ่มเทก็โยนมาทิ้งระเบิดให้กูไง
อืม
ไข่ไว้อีทุ่มเท
เออ จ่าบอกว่าเอาสัตว์มาบังหน้าเรียกร้องความสนใจขอแจก
อย่าต้องให้ อย่าต้องให้สาง อย่าต้องให้สาง อย่าต้องให้สางบางทีอย่าต้องให้สาง
หลอกขายหมี่หรือเปล่า
ที่บางทีคนเราเนี่ยพอพูดก็หาว่าแรงพอพูดแรงๆก็รับกันไม่ได้บางทีคนเราอ่ะแต่บางทีการพิมพ์การอะไรรู้สึกบางทีมันก็
บางทีมีเยอะขนาดนี้
โอ้ยอย่าต้องให้ไม่อยากพูดไม่พูดหรอกขึ้นมาเคลียร์ไอ้ทุ่มเทเฉยเยี่ยวอ่ะ
ดูว่าพี่เหิน ว้ายหนมอะไรว้ายลูก หูหูหูเออถ้าใส่ร้ายลูกฉันได้นะเออบอกว่าลูกฉันใส่กางเกงใครกันแน่ใส่กางเกงลูกกูละโอ้แกดูสิเออ คนมึงละคนอ่านอะพูดนะคนที่พูดให้ลูกสาวฉันนะอย่างอันบักอันบักฮากนะ มึงหั่นนะ หมาวัดลูกสาวกูพูด นางฟ้า มึงจำไว้ มึงเทียบรุ่นลูกสาวกูไม่ได้ มึงดูไว้นะจ๊ะอะไรมึงก็เทียบลูกกูไม่ได้อิจฉาลูกกูเหรอว่าลูกสาวกูสวยกว่ามึงผิวสวยมีกว่ามึงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มาขอทานเหมือนมึงเหรอแต่ถ้ามึงจะบอกว่ากูเปรียบเทียบกูว่ามึงขอได้อย่างกูไหมอย่างผัวมึงบอกไอ้พวกค่ะกูยอมค่ะเพราะกูไม่ใช่ขอทานเหมือนพวกมึงสองตัวนะบักขั้วกับอีฮากบักฮาก คน ถ้ามันเป็นคนจริงมันคงไม่ใช้อวตาร เออ <chuckles> มันมาใส่ร้ายน้องสาว
แล้วก็ฝากถึงฝากถึง
เราแหก ขีมัน
ฝากถึงอีลี่ด้วยอีลี่นะ
จาก ก็คือ
ฝากถึงอีลี่ก่อนแป๊บนึงแล้วกันอีลี่กูขึ้นมาเนี่ยกูไม่ต้องการมีประเด็นกับใครนะ เพราะว่าทุ่มเทมันโยนขี้มาให้กูมาทิ้งมาให้กูนะอีทุ่มเทมันทิ้งระเบิดใช่ป่ะมันชื่ออะไรวะทุ่มเทอ่ะใช่ป่ะชื่อป่ะทุ่มเทมาถึงเรื่อง นะอีลี่นะ
ทุ่มเททุ่มเท
อีทุ่มเท
อืม ทุ่มเท
อีทุ่มเทมาทิ้งระเบิดมาให้กูทิ้งระเบิดมาให้กูกูก็ขึ้นมาเคลียร์กับอีทุ่มเทนะแต่ถ้ามึงมาฟังคลิปนี้กูเชื่อมึงมาฟังอยู่แล้วอีลี่มึงก็ไปเสี้ยมมึงก็ไปเสี้ยมถึงหมายถึงคนที่อีทุ่มเทอ่ะที่คนที่อีทุ่มเทเขาอีทุ่มเทเขาพูดถึงเนี่ยแล้วก็โยนระเบิดมาให้กูเนี่ยมึงก็ไปพูดมึงก็ไปบอกเขาเลยให้ขึ้นมาเลยเดี๋ยวกูก็จะขึ้นชนด้วย ให้ขึ้นมาเลยกูไม่ได้ขึ้นมาต้องการจะใส่ร้ายใครและไม่ต้องการจะมาแฉใครไม่ต้องการจะมาปะทะกับใครแต่ขึ้นมาเคลียร์กับอีทุ่มเทแต่มึงก็ไปเอามึงถ้ามึงคิดว่า
อือฮึ
ใครเมื่อกี้ที่ทุ่มเทมันพลาดถึงใครอะไรกูเห็นมันพิมพ์อะไรมากูก็ไม่รู้อะมึงก็ไปลากเขาขึ้นมึงก็ไปลากเขาขึ้นมาลากขึ้นเขามาปะทะกับกูก็ได้ลากขึ้นมา นั่นแหละไม่มีอะไรหมูพูดไม่ชัดแต่ชอเท่านั้นเว้ยอ๋อ
<chuckles> หนม เออ ไม่ อีนี่ที่มันว่าให้ลูกสาวฉันนะ บอกเลยพี่เกด หมูว่านะ คนก็เกลียดมันเยอะนะ ไม่งั้นน่ะ ทุ่มเทมันจะมาเม้นอย่างนั้นเหรอ เออ ทุ่มเทมา มา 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 มาต่อทุ่มเท เออ เหี้ยไหมล่ะ เพราะว่าลูกฉันอยู่
มึงออกมาอีทุ่มเทไปไหนเหี้ยไปไหนกูสากูว่ากูจะไม่เด้งขึ้นมาแล้วอีทุ่มเทกูต้องเด้งขึ้นมาเนี่ยเหี้ย กูเลยต้องเด้งขึ้นมาเนี่ย
เออ
แต่กำลังจะสั่งของจะสั่งวันนี้ยังไม่ได้สั่งของสักอย่างเลยเนี่ย
อือ
ไปเลื่อนผ่าน TikTok เลื่อนดู TikTok ไล่ดู
เออ
TikTok อยู่
หนม ไม่ บอกว่าหมูพูดไม่ชัดชอช้าง เฮ้ย อย่าลืมนะ กูไม่ได้เกิดอยู่ประเทศไทย กูไม่ได้เรียนอยู่ประเทศไทย กูอยู่ประเทศลาว แล้วกูมาประเทศอเมริกา กูพูดได้ขนาดนี้มันก็ดีแล้วจ้ะ ขนาดคนไทยบางคนนะยังพูดไม่ชัดนะ